เชิญค่ะ ว้าวห้องดีมาก สะอาดมากทุกคน มาถ่ายซูมเป็ด การันตีได้เลยว่า เจอทั้งวันค่ะ แล้วแต่ว่าจะขึ้นมาเป็นหมอกฟุ้ง หมอกเป็นก้อนแบบสวยงาม หรือว่าเป็นแบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ย
เต็นท์เราโผล่ยื่นมาหน้าสุดเลย รับหมอกก่อนเพื่อนเลยเห็นไหม อยู่ทะเลหมอกนี้เลยนะครับ สวยมาก นี่
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
มีที่ไหนไร่ตะวันแดงพันเลิศวิวโซนนี้กัน
หัก2กว่าบาท ที่นี่จะมีที่ไหนบ้างนะ
พันเลิศวิวกับตะวันแดง
พันเลิศวิว ยัวเฮาส์แล้วก็ไร่ตะวันแดงเนาะ อะไรนะ หอมญี่ปุ่น ทุกคนถ้าใครสนใจนะคะ ยัวเฮาส์ภูทับเบิกนะคะ ที่นี่เขาจะมีห้องพักแค่ 8 หลังเองนะคะทุกคน A1 ถึง A4 แล้วก็ B1 ถึง B4 นะคะ B1 ถึง B4 จะเป็นห้องพักที่ รีโนเวทใหม่นะคะ แล้วก็ห้องก็คือทุกอย่างก็คือใหม่หมดเลย ก็คือจะแบบ วัดป่าภูทับเบิกเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ แพนมาทางนี้ ตั้งแต่ เห็นไหม ไล่ผาชมวิว อะไรทุกอย่างเนี่ย คือไล่ลงมาก็คือจะติดขอบแบบว่า ไม่มีอะไรบดบังข้างหน้าเลย ก็คือเป็นวิวที่แบบสวยงามมากแถบนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะบินโดรนเนี่ยแนะนำที่พักแถวนี้นะคะ ทุกคนว่าแต่ละที่เนี่ยชื่อที่พักอะไรนะคะ แล้วก็มีที่พัก ที่ไหนบ้างที่คือที่หันหน้ามาแบบว่า
ติดหน้าผา
ชิดหมอกเลยติดหน้าผาเลย
วิวทะเลหมอก
ใช่ ไม่มีอะไรบดบังเลยอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อนๆ FC ทุกคนที่เขาจะมาเที่ยวที่นี่ แล้วก็จะได้เข้ามาดูว่า ถ้าจะมาแบบว่าโดยที่ไม่ต้องแบบแออัดหรืออยากสูดโอโซนที่แบบว่าเป็นของเราเลยอะไรเงี้ย ต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ
ตรงปกแน่นอน ใช่
รับรองตรงปกไม่จกตา <laughs>
เราเริ่มจากที่พักเรานะครับไร่ชิดหมอกนะครับ ซึ่งเป็นโดมอยู่ใต้หลังคานะครับ ข้างไร่ชิดหมอกก็เป็นไร่ละอองหมอก ติดกับไร่ละอองหมอกตัวนี้ก็เป็นบ้านเอเดน ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่วิวสวยมากนะครับผมแต่ต้องมาไวๆนะครับ จะได้อยู่มุมด้านหน้า ส่วนหลังคาสีน้ำตาลก็คือดาวพันแสงนะครับ ถัดจากดาวพันแสงก็เป็นผาล้านดาว ผาล้านดาวก็บ้านวิวเด่น ด้านหน้าบ้านวิวเด่นก็เป็นใจกลางหมอกครับ แล้วที่โดมสีขาวข้างล่างก็เป็นโดมเกษมสุขนะครับผม ตัวนี้วิวจะวิวโซนเดียวกันนะครับ จะเป็นถนนขับเข้าไปอีกข้างในนะครับผม ส่วนโซนปลายหน้าผานะครับ นี่เป็นที่พักวีรวัฒน์นะครับ แล้วถัดมาก็เป็น บ้านพักวิมานเมฆ แล้วก็ที่หนึ่งที่พักหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ผาเบิกฟ้านะครับผม ที่เราไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ จากผาเบิกฟ้าก็เป็นสุชาดา มีเดียเฮาส์ ไร่สมพร ไร่ปัญญา ไร่ผาชมวิวนะครับ แล้วก็บ้านชมวิวเนี่ยที่มีต้นไม้อยู่ มองมุมต้นไม้นะครับ เราเคยพักอยู่ปี 22 มาครับ เรามาพักอยู่ เดี๋ยวผมให้ดูภาพตอนที่เราพัก ผาลักนะครับ ปี 2-3 ปีที่แล้วนะครับผม ก็มีไร่ภูผาวิว โอโซนระเบียงผา แล้วก็บ้านชมวิวนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ก็คืออยู่ริมหน้าผานี่เลยนะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โซนนี้ขอบอก จากหอวัดอุณหภูมิข้างบนนะครับ ที่ว่าไล่ริมผากับริมผาเนี่ยข้างล่างก็มี ที่พักวิวสวยนะครับ ไล่สุดขอบฟ้าไปเขาแคมป์ บ้านกลางแสงดาวเย็นเย็นภูทับเบิกนะครับ นี่โซนตรงนี้นะครับโซนข้างล่างลงมาอีกจะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งก็มี ไล่ภูผาวิว โอโซนระเบียงผาแล้วก็มาจบที่ center คือบ้านชมวิวเนี่ยนะครับที่เรา มาพักเนี่ยนะครับ ยอมรับว่าโซนนี้วิวสวยนะครับอยู่ริมหน้าผาแล้วก็ถ้ามีทะเลหมอกก็วิวสวยมากครับแต่ติดนิดเดียวคือตั้งแต่ ไล่ภูผาวิวนะครับแล้วก็โซนแถวบ้านชมวิว ไล่ยาวมาจนถึงเนี่ย สุชาดา ที่พักหนึ่งเดียวพวกนี้ครับคือเป็นถนนเส้นเดียวนะครับเป็นทางชันถนนเส้นเดียวเทศกาลรถติดมากๆนะครับผม ครั้งแรกที่มาภูทับเบิกนะครับเนี่ยพักทับเบิกรีสอร์ท2เนี่ยนะครับผม วิวก็สวยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทับเบิกรีสอร์ท3นะครับวิวสวยเหมือนกัน ลองดูนะครับเข้ามาดู วิวก็เป็นวิวทิวเขานะครับ นี่เลยขับเข้ามาครับจากทางลงขวามือเข้ามานะครับ เป็นทางเล็กๆนะครับ วิ่งมาก็เจอบ้านนิตยานะครับแล้วก็นี่ครับผาซ้ำหมอก แล้วก็โดมอาหยงนะครับ เดี๋ยวเลยโดมอาหยงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีวิวที่พ่อเราเคยไปพักอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ครับเลยโดมอาหยงไปก็เป็น โดมติดผานะครับ ก็ติด เลย โดมติดผาก็เป็นปล่อยใจไอหมอกนะครับ แล้วก็ไล่ผาสุกนะครับผม แล้วก็ ผารักภูทับเบิกแล้วก็สุขสำราญนะครับ
เอ้ย รถมาเบรกกันไหม อ้าวไม่ใช่คนละทาง ขึ้นลงเขาไม่ได้ให้สวนกันใช่ไหมตรงนี้
เหมือนกันนี่แหละ
นี่ตรงนี้เราเคยมาพักแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้เขารีโนเวทใหม่แล้วก่อนหน้านั้นตรงนี้ก็เป็นที่กางเต็นท์ นี่ทำบ้านพักหมดเลย
ไอดอยผาหัวสิง
ไอดอยผาหัวสิง อ๋อชื่อไอดอยเหรอสรุป
นี่มี
นี่เราเคยพักห้องแรกห้องนี้
นี่ครับคืนนี้เราพักอยู่ที่นี่เลย ภูฟ้าเพียงดิน3นะครับเป็นโดมอยู่ใต้หลังคานะครับผม ซึ่งที่พักที่โซนผาหัวสิงห์นะครับบรรยากาศแปรเปลี่ยนไวมากนะครับผมเพราะบนอยู่บนยอดหน้าผาสูงนะครับ เห็นไหมครับหมอกเริ่มมาละ นี่แป๊บหนึ่งนะครับตอนเรามาฟ้าโปร่งอยู่นะครับผม หมอกมาฟุ้งเลยนะครับ เดี๋ยวดูที่พักเราเห็นไหม ฟ้าโปร่งไม่มีหมอกเลยนะครับผมอยู่หน้าผาสูงเลย ฝั่งด้านขวาของที่พักเราก็เนี่ยครับผมก็มีที่พักโซนติดหน้าผาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้กันนะครับ ก็นี่เลย บ้านสี่เหลี่ยมตรงนี้คือไอดอยผาหัวสิงครับ ติดกับที่พักไอดอยผาหัวสิงมองขึ้นไปข้างบนก็เป็นภูฟ้าเพียงดิน2ครับถัดไปก็เป็นหลงเขาแคมป์นะครับผม ด้านหลังที่พักโซนนี้ก็เป็นเนี่ยครับทางขึ้นมาภูทับเบิกนะครับ อยู่ด้านหลังครับก็มีหมอกฟุ้ง บางทีก็เป็นทะเลหมอกนะโซนนี้นะครับ ที่นี่ก็มีลาน360องศาเป็นลานกางเต็นท์นะครับอยู่ซ้ายมือเห็นไหมครับเป็นแท่นลานโล่งๆซ้ายมือเนี่ยครับ ของภูฟ้าเพียงดิน3นะครับผม นี่ก็โดมขาวก็เป็นโดมโต้ลมผาหัวสิงห์นะครับ ที่พักมุมวิวสวยนี่ก็คือกูดวิวฮอตวิวสวนสวรรค์ภูทับเบิกนะครับวิวสวยมาก ส่วนด้านนี้ก็เป็นแลนด์มาร์ควิวนะครับแล้วก็ละอองดาวผาหัวสิงห์นะครับ นะครับ วิวก็บรรยากาศ อาจจะเจอทะเลหมอกนะฝั่งนี้ วิวสวยตัวนี้ก็มี ร้านกาแฟนะครับยอดภูคาเฟ่นะครับผมอยู่ใกล้ที่พักเราโซนนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆครับแนะนำเลยครับชามะลิหรือชาเก๊กฮวยเนี่ยอร่อยมากยิ่งอากาศเย็นๆนะครับผมถ้าคลิปนี้ฝาก จุดที่น่าเช็คอินไปถ่ายรูปนะครับตรงนี้ ผาสิงห์หนุ่มนะครับผมตั้งเองวิวสวยมากตรงนี้นะครับ วิวสวย ว้าว ว้าว สวยมาก
เกินไปเลยอะ
ผาหัวสิงนี่ไง ฝากกดติดตามกดแชร์ทริปของเราด้วยนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ